ไทย vs เวียดนาม วอลเลย์บอลหญิง ซีวี ลีก 2025 เทียบสถิติ ถ่ายทอดสด การแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิง ซีวี ลีก 2025 ซีวี ลีก 2025 สัปดาห์แรกที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราชจังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยช่วงระหว่างวันที่ 1-3 สิงหาคม 2568 เกมนี้จะเป็นนัดสุดท้ายของสนามแรก ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ทีมอันดับ 20 ของโลกจะลงสนามพบกับเวียดนามคู่แข่งทีมร่วมทวีปอันดับ 24 ของโลก ซึ่งจากสถิติที่พบกันที่ผ่านมา สาวไทยทำได้เหนือกว่ามากเป็นฝ่ายเก็บชัยได้ทั้งหมดขณะที่เวียดนามก็พัฒนาทีมขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องเราลองไปดูสถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมก่อนหน้านี้กัน Head to Head 5 ครั้งหลังสุด ไทยชนะ 5 เวียดนามชนะ 0 11 สิงหาคม 2567 ไทยชนะเวียดนาม 3-1 เซต ซีวี ลีก 4 สิงหาคม 2567 ไทยชนะเวียดนาม 3-2 เซต ซีวี ลีก 7 ตุลาคม 2566 ไทยชนะเวียดนาม 3-1 เอเชียนเกม 4 กันยายน 2566 ไทยชนะเวียดนาม 3-1 ชิงแชมป์เอเชีย 13 สิงหาคม 2566 ไทยชนะเวียดนาม 3-0 เซต ซีวี ลีก สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงเล่นพบกับเวียดนามในวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องวัน 31